เคนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น two way charger คำว่า two way charger หมายถึงเราสามารถที่จะชาร์จอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ GPS อะไรก็แล้วแต่จากตัวนี้ได้เลยนะครับ เป็น USB charger 3.0 Super Fast Charge นะครับ 100 วัตต์ Super Fast Charge ให้ ช่องเสียบมา 2 ช่องด้วยกันนะครับ เป็น ช่องของ Type C และก็ช่องของ USB นะครับ และอีกกรณีหนึ่งคือรถของเราเนี่ยแบตเตอรี่หมด สตาร์ทไม่ติดนะครับ เจ้าตัว KEWIG Two Way Charger ตัวนี้เราสามารถที่จะเอา power bank ที่เรามีเนี่ยมาเติมพลังงานให้กับตัวนี้นะครับ ผ่านตัวนี้เพื่อเข้าไปต่อไปเติมพลังงานให้กับแบตเตอรี่ของเราเดี๋ยวสาธิตให้ดู โอเค สมมติผมมี power bank อย่างนี้นะครับหนึ่งตัว power bank นะครับ อันนี้ชาร์จเต็มแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัว power bank ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับ ไม่ต้องปิดกุญแจแล้วเพราะว่าแบตเตอรี่ไม่มีสมมตินะครับ แบตเตอรี่ไม่มี เสียบที่ Type C นะครับ จริงๆแล้วเสียบช่องไหนก็ได้ใส่ Type C ปุ๊บนี่ฮะ ไฟขึ้นไหม มองเห็นไฟขึ้นไหมแล้วก็ผมเปิดไฟกระพริบแล้วครับ เห็นไหมฮะนะครับ บอกโวลต์นะครับ ว่าเรากำลังที่จะเติมแบตเตอรี่ให้กับรถมอเตอร์ไซค์ของเรานะ นี่เลยนะครับ เติมเข้าไป หรือเราจะเสียบเป็นอะแดปเตอร์นะครับ จากไฟบ้านก็ได้ในการเติมแบตเตอรี่เข้าไปให้เติมพลังงานเข้าไปให้กับแบตเตอรี่ของเรา ตอนนี้อยู่ที่ 12.9 โวลต์ขึ้นมาเป็น 13 แล้วเห็นไหม นะครับนี่ฮะมองเห็นปะโอเคนะครับ มันแจ่มมากๆนะครับ แล้วมันก็ดีมากๆที่สำคัญเนี่ยที่ผมบอกว่ามันเป็น super fast charge นะครับชาร์จแป๊บเดียวแต่มือถือของเราต้องเป็น fast charge ด้วย และสายที่เราใช้ก็ต้องเป็นสาย fast charge นะเพื่อนนะ ถ้าเป็นสายธรรมดาแบบสายแบบอาจจะโบราณนิดนึงนะครับ มันก็จะไม่ fast charge นั่นเองนะครับ body ของเขาดูที่ตัว body นะครับเป็น housing เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม CNC ซึ่งผมบ้าอยู่แล้วกับคำว่าอลูมิเนียม CNC เนี่ยผมชอบมากนะครับ งานก็จะดูเนี้ยบฝาโป่งฝาปิดทำมาให้อย่างดีนี่ฮะแล้วก็clamp ยึดสามารถยึดกับตรง handlebar ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นลักษณะการยึดกับตัวประกับเขาก็มีมาให้ งานดีมากๆนะครับ KEWIG Two Way Charger ตัวนี้ต้องมี ลูกค้าเลือกใช้ที่ชุดยึดโทรศัพท์ของ Quad Lock นะครับเป็น Black Edition นะครับตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียม CNC เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัวกระส่งกระสานใส่ให้เรียบร้อยนะครับอ่ะหลังจากนั้นเราก็ไล่เรียงมาดูข้างล่างนิดหนึ่งครับ ในส่วนของตัว Crash Bar ลูกค้าเลือกใช้เป็นงานของ SRC นะครับ ตัว Crash Bar ให้ที่ทำให้กับ VSTROM 650 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็น upper นะครับ เป็น upper อย่างเดียวนะครับ จะกินเขาเรียกอะไรป้องกันชุดสีบริเวณด้านบนนะครับ แล้วก็มีจุด นะครับ จุดยึดระหว่างสองฝั่งบริเวณนี้นะครับ มาตรฐานแข็งแรงใช้งานได้แบบแจ่มๆเลยนะครับ โอเค ท่อนะครับชุดท่อ นะครับจริงๆมันเป็นท่อชุดท่อ slip-on นะครับของ Akrapovic นะครับ slip-on ตัวนี้เป็น slip-on ชนิดพิเศษ เนื่องจากว่าตัวชุดท่อของV-Strom เนี่ยเขาเป็นสูบ V นะครับก็เป็นลักษณะเป็นสูบ V นะครับมีสูบหน้ากับสูบหลังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Akrapovic จึงทำเป็นลักษณะเป็นคอท่อตอนกลางมาให้ นะครับตัวคอท่อตอนกลางเนี่ยนะครับไม่ต้องดัดแปลงใด ๆ เลย เอามาถอด ตัวคอท่อชุดเดิมออกนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนจากชุดกลางเนี่ยเป็นของตัว Akrapovic นี่ฮะ เอาชุดคอท่อตรงกลางเนี่ยสวมเข้าไปแบบตรงๆนะครับยึดแบบปกติไม่ต้องดัดแปลงใด ๆ เลยนะครับใส่สปริงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์O2 ยังใส่ได้เหมือนเดิม แล้วก็เติม slip-on เข้าไปนะครับ เสียงออกมาเนี่ยจะทุ้มนะครับ แล้วก็หนักแน่นขึ้นกว่าเดิมอ่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงกันนิดหนึ่ง เออ นี่ โอเค อันนี้เสียงเดินเบานะ one two three นะครับตัวนี้ไม่ได้ถอดจุกลดเสียง <laughs> พูดเร็วไม่ได้นะครับ ไม่ได้ถอดจุกลดเสียงนะครับ เสียงเดิมๆจะเป็นแบบนี้เลยเข้ามาใกล้ เดี๋ยวดูทางนี้อีกทีหนึ่งเกือบลืมอันนั้นคือเรื่องของท่อจบแล้วนะครับ เจ้า KEWIG Two Way Charger เนี่ยเขาจะมีโวลต์แบตเตอรี่บอกด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวกำลังของแบตเตอรี่เราเนี่ยเป็นกี่โวลต์นะครับก็จะมี indicator เป็นช่องบอกตรงนี้นะครับ ดูง่ายเลยทีเดียว ปึ๊บ ต่อเข้าระบบ ACC ให้เรียบร้อยนะครับปิดสวิตช์กุญแจตัดระบบไฟให้นะครับ แล้วก็วางกับขั้วแบตได้เลยอ่ะมาที่พระเอกของงานในวันนี้ก็คือจะเป็นชุดกระเป๋า 3 ใบนะครับ ตัวกระเป๋าข้างลูกค้าเลือกใช้เป็นกระเป๋าข้างของเป็นเซ็ตคอลเลกชันของ SHAD นะครับ คอลเลกชันนี้เรียกว่าคอลเลกชัน TR นะครับ กระเป๋าข้างจะเป็น SHAD TR 40นี่ฮะ TR 40ตัว TR 40เนี่ยก็เรียกว่าเป็นกระเป๋าข้างแบบปลดเร็วใช้กุญแจไขนะครับทั้งสองฝั่งติดตั้งอยู่บน rack ของ Panther Heavy Duty ที่ทำให้กับ V-Strom ตัวนี้โดยเฉพาะ ส่วนกระเป๋าบน นะครับลูกค้าเลือกใช้เป็น SHAD TR 50นะครับTR 50ตอนนี้มีแค่รหัสเดียวอยู่เป็นที่เป็นกระเป๋ากันน้ำนะครับ เรามาดูกระเป๋าข้างก่อน นะครับ กระเป๋าข้างเนี่ยแบบนี้ ปึ๊บนะครับ จะเป็นกระเป๋าข้างที่มาพร้อมกับชุดกุญแจ นี่ เชฟ เชฟอ่ะ ได้ไหม นี่ครับชุดกุญแจที่ SHAD ให้มาจะเป็นชุดกุญแจแบบไซส์ XL นะครับที่ใช้กับตัวกระเป๋าของกล่องท้ายของตัว SHAD ที่เป็นรุ่นใหญ่ๆนั่นเองนะครับคู่ข้างเนี่ยเขาจะให้มา1คู่นะครับใช้แค่ดอกเดียวไขได้ทั้ง2ฝั่งนั่นด้วยนะโอเคแล้วก็ที่ตัวกระเป๋าเนี่ยเขาจะมีฝาปิดกันน้ำมาให้แบบนี้ ใช้แล้วก็อย่าลืมปิดนะครับจะได้ไม่มีฝุ่นเข้าไปเวลาไขจะได้ง่ายๆนะครับไข ปึ๊บปลดล็อกครับ หมุนแล้วก็ดึงสลักตรงนี้ นะครับดึงสลักนี้นะครับแรกๆก็ออกแรงนิดนึงนี่ฮะ ดึงสลักปึ๊บ เมื่อเราดึงสลักนี้แล้วนะครับเราก็จับตัวกระเป๋าตัวด้านบนเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆมือจับแบบนี้ นะครับจับยก ยกทางด้านท้ายนี่ ครับยกทางด้านท้ายขึ้นนิดนึง นะครับแล้วก็ถอยหลัง หลักการทำงานของเขาเนี่ยก็คือ ที่แนะนำให้จับด้านท้ายเนี่ยก็คือเวลาเรายกขึ้นนะครับและถอยหลังออกแบบนี้โอเคดูหลักการทำงานของเขา นะครับเวลาเราปิดฝา นะครับจะทำให้ชุดล็อกเนี่ยเขาเข้าไปล็อกแหลก นะครับเขาก็จะหนีบแหลกบริเวณนี้ เสร็จแล้วอีกหนึ่งข้อดีของเขาก็คือถ้าเราไม่มีกุญแจเปิดสมมติว่าผมไม่มีกุญแจเปิดนะ นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดฝากระเป๋าได้ ฝากระเป๋าเปิดไม่ได้ โอเคนะครับแต่ถ้าเราเปิดฝาปุ๊บ นี่ ถ้าเราเปิดฝาปุ๊บตัวชุดสลักล็อกเนี่ยมันจะทำให้ปุ๊บ แบบนะ ปุ๊บ โอเค อันนี้ผมล็อกนี่เห็นไหม ผมล็อกแล้วเห็นไหมนี่ฮะตัวเดือยเนี่ยเวลาเราล็อกเนี่ยตัวเดือยมันจะขึ้นมาดัน ไม่ให้เราสามารถถอดฝาได้ นะครับถอดฝาไม่ได้ กดก็ไม่ได้นะครับปลดล็อก เมื่อปลดล็อกปุ๊บเนี่ยเดือยเนี่ยนะครับจะกลับลงไป ทำให้เราสามารถที่จะเปิดฝาได้ จึงเป็นกระเป๋ากันน้ำ safety อีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวที่ใช้งานง่ายและสามารถที่จะล็อกตัวกระเป๋าได้ง่ายด้วยนั่นเองนะครับปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เวลาใส่นะครับก็ให้ใช้ตัว เดือยตัวนี้สลับเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวผมค่อยใส่อีกทีนะ โอเควางไว้ก่อนทีนี้กระเป๋าบน ตัวกระเป๋าบนนะครับจะเป็นกระเป๋าบน TR50 นะครับแบบฝาเปิดบนแบบนี้ที่ตัวฝาก็จะมีเรียกว่าเป็นถุงทรงถุงซิปใส่สบายๆนะครับเปิดมาฝาเป็นฝา2ชั้น นะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋าใส่ขวดน้ำแถมมาให้กับกระเป๋าข้างนะครับ แล้วก็ที่ตัวกระเป๋าเนี่ยก็จะมี ผ้าคลุมกันฝน ให้อีกชุดหนึ่งแล้วก็สายสะพายนะครับเอาไว้สะพายเวลาที่จะขึ้นที่พักนั่นเอง ดูด้านในก่อนนะครับ เป็นกระเป๋าผ้าทรงแข็ง นะครับเป็นกระเป๋าผ้าทรงแข็งแบบนี้เลย โอเค สมมุติว่าเราต้องการขึ้นที่พักแล้วเอากระเป๋าออกจากตัวรถ ปึ๊บ นะครับ ตัวนี้เนี่ย นะครับที่ตัวซิปเนี่ยเป็นซิปกันน้ำนะแต่เวลาฝนตกหนักก็ควรจะ ใส่ถุงคลุมกันฝนอีกทีนะครับตัวซิปเนี่ยก็จะมีรูไว้ให้ใส่กุญแจเล็กๆเอาไว้ล็อกอีกชั้นหนึ่ง นะครับปึ๊บปิด แล้วก็คลิป แบบนี้ กรณีที่เราต้องการเอาตัวกระเป๋าออกจากตัวรถนะครับก็แค่ไขกุญแจ นะครับแล้วก็ดึง ไขกุญแจปลดล็อกนะครับแล้วดึงสลัก ไม่ต้องตกใจมันไม่ได้หลุดนะมันไม่ได้หลุดมันไม่ได้เสียหายมันออกมาแบบนี้นะผมก็ยังพูดอยู่ว่าเดี๋ยว แชทน่าจะพัฒนาเพิ่มเติมนะครับที่ทำให้มันออกมาดูหรูหรากว่านี้นั่นเองนะครับนี่คือชุดล็อกที่มันออกมาและเมื่อชุดล็อกออกมาปุ๊บเราก็สามารถยกกระเป๋าออกจากถาดได้ แล้วก็หิ้วได้แบบนี้มีที่หิ้วตรงนี้ สายรัดสามารถที่จะวางนี้สายสะพายคล้องตรงนี้นะครับแล้วก็สะพาย ทีนี้เรามาดูชุดล็อกของถาดถาดที่ให้มาเป็นถาดไซส์ XL นะครับสามารถที่จะวางได้เลย นะครับเป็นถาดตัวนี้เนี่ยใช้ได้กับ SHAD HS 48 49 58 50 ใส่ได้หลายรุ่นและรวมไปถึงปี๊บเทอร่าของ SHAD ด้วยเช่นกันนะครับแต่การที่จะเอาถาดของ SHAD ตัวนี้ มาวางอยู่บน rack ของ V-Strom เนี่ยยังทำไม่ได้นะครับอาศัยอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นเราเรียกว่า plate adapter ชิ้นนี้ นี่ นะครับ plate adapter ตัว plate adapter เนี่ยจะเป็นตัววางถาด SHAD และวางอยู่บน rack ท้ายของศูนย์ ถ้าไม่มีตัว plate adapter ตัวนี้ใช้ไม่ได้ไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ rack ท้ายตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกที่ออกมาจากศูนย์ไม่สามารถรับน้ำหนักได้เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีตัวค้ำ ชุดค้ำ rack ชุดนี้ครับเป็นงานของ Panther ทำให้แบบแข็งแรงแข็งแรงตรงรุ่นเลย โอเคเวลาเราใส่นะครับเราก็ใส่เอาเดือย2ชุดนี้เข้าไปที่ถาดก่อน ปึ๊บ นี่ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ กลับมาที่ตัวนี้ เราก็เล็งหน่อย มองเห็นช่องไหม มองเห็นปะเล็งหน่อยนะเราก็เอาเดือยชุดนี้นะครับมันใส่กลับด้านไม่ได้อยู่แล้วล่ะเพราะมันล็อก มันมีเชฟของมันอยู่นะครับเอาเดือยชุดนี้ใส่กลับเข้าไป เชือก ไม่เข้าล็อกปิดล็อกปิดล็อก ปิดล็อกชุบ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  มองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็น ปึ๊บ โอเคปึ๊บแล้วก็ล็อกนะครับ ตรวจสอบ โอเค นี่แหละครับ ก็ใส่ตัวนี้กลับเข้าไป ให้เดือนตัวนี้เข้าก่อนนะ ปึ๊บแล้วก็วาง ปึ๊บ ตรวจสอบตำแหน่งล็อกของเขา เมื่อตำแหน่งล็อกเข้าที่แล้วนะครับเราก็ไขล็อกตัวนี้ ปึ๊บล็อก แล้วก็ล็อก อีกชั้นหนึ่งถ้าเราไม่ล็อกกุญแจเนี่ยกุญแจมันจะออกมาไม่ได้นั้นด้วยนะ ปึ๊บ หมุน ตัวนี้ขึ้นไม่ได้นี่ตัวนี้ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะคืออย่างนี้ เมื่อกี้เนี่ยไอตัวเนี้ยผมเอาเข้าไปไม่สุด ผมเอาเข้าไปไม่สุดเห็นไหม เห็นป่ะนะพอมันเข้าไปไม่สุดเนี่ยกุญแจมันขึ้นไม่ได้ไอชุดไอตัวขั้นกุญแจมันขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นตรวจสอบนะเราก็ต้องดันตัวนี้ให้เข้าไปให้สุด ทั้งหน้าและหลังนะปึ๊บแล้วก็ดันชุดกุญแจขึ้นมา แล้วจึงจะเอากุญแจออกได้ นะครับโอเค ตอบโจทย์การเดินทางของตลับเมตร ตอบโจทย์การเดินทางนะครับตอบคำถามอีกหนึ่งคำถาม ว่าติดตั้งกระเป๋าแล้วนะครับใส่แร็คข้างแล้วเนี่ยความกว้างของเขาภาพรวมกว้างเท่าไหร่ ปึ๊บ ความกว้างของเขาผมให้อยู่ที่88 89นะ88 89นี่เผื่อให้แล้วนะครับ88 89ในขณะที่ตัวแฮนด์ของ VSTROM เนี่ยนะครับตัวแฮนด์ ของเขาเนี่ยอยู่รวมการ์ดแฮนด์ นะครับการ์ดแฮนด์ของเขาจะอยู่ที่ประมาณ90นะครับรวมการ์ดแฮนด์แล้วนะ90แต่ความหมายก็คือนะครับมันเป็นระยะเดียวกับการ์ดแฮนด์นั่นเองนะครับสามารถที่จะขับขี่แล้วก็ใช้งานได้อย่างปกติเลย ถ้าการ์ดแฮนด์ผ่านได้แสดงว่ากระเป๋าผ่านได้เช่นกันทีนี้เวลาเราขึ้นโดยที่มีกระเป๋านะครับเราก็อาจจะต้องขึ้นแบบ adventure ละก็คือการขึ้นแล้วยืน พักขา นะครับบีบขา เข้าเพื่อไม่ให้ตัวเท้าของเราเนี่ยเตะกระเป๋าทุกวัน ลองกันดูลองฝึกกันดู โอเค ถือว่าครบจบนะครับแล้วก็ตอบโจทย์การเดินทางตอบโจทย์การใช้งานมองเห็นหน้าพี่ไหมเดี๋ยวดูเต็มๆหน่อยนะครับ สนนราคาทุกรายการทุกชิ้นนะครับเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะครับกับสินค้าที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ list เป็นรายการให้แต่ละรายการรวมไปถึงการจัดทำเซตเป็น full set ให้ด้วยนะครับว่าแต่งแบบนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ